อย่างจริงๆมันเกิดจากอะไรเอาที่เราตอบได้เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันเกือบทุกวัน
เออ
ก็อาจจะเป็นเรื่องบางเรื่องที่คุยกันแล้วอาจจะเหมือนคุยกันไม่เคลียร์มากกว่าพี่
อืม ค่ะ
เออแค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรมากมาย
ก็เกเรหรือเปล่า
อืม
ไม่
<laughs>
<laughs>
ไม่มีนอกลู่นอกทางเนาะ
ไม่มีครับ
โอเค
เอาไม่ได้ใช่ไหม
ด้วยเป็นนิสัยของเราสองคนเอง
คือผมว่าอาจจะด้วยความที่บางเรื่องอะครับเราคุยกันแล้วเหมือนกับว่า เข้าใจผิดกันมากกว่า
เออ
นึกออกไหมครับพี่เหมือนเราพูดไปแล้วเราคิดว่าเขาเข้าใจอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆ
เออเออ
เขาไม่เข้าใจ
เราอาจจะอธิบายไม่ได้เคลียร์
เขาไม่เข้าใจ
อ๋อ
นะฮะผมว่าพี่หลายๆคนก็เข้าใจ
เออ
ว่าอาจจะคุยกันไม่เคลียร์อะไรเงี้ย
เออเออ
อ่า
เออ
บ่อยๆ
แสดงว่าเขาเป็นคนงอนใช่ไหม
จริงๆมันเป็นปัญหาเออ
นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆเข้าใจได้โอ้เป็นเรื่องปกติครับ
อ่าแต่เราเข้าใจได้ใช่ไหมว่าเออผู้หญิงเขาจะมีอารมณ์งอนอะไร
เออ
เข้าใจได้
เออ
ไม่แล้วเวลาเขางอนเรารู้ไหมว่าเขางอนแบบไหนเขาเริ่มยังไงมันคุกรุ่นยังไง
คือจริงๆด้วยความที่เราความเป็นผู้ชายเนาะมันจะค่อนข้างรู้ช้านิดนึง
อาการมันเริ่มยังไง
อ๋อเซนไม่ค่อย
อืม
นิดนึง
เซนไม่ค่อยมี
เออใช่มันจะรู้ช้า
เออ
เออ
นิดนึงครับอาจจะผ่านเวลาไปสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
โอ
ค่ะ
แล้วก็
้
เริ่มรู้ว่าอ๋ออันนี้งอนนะอะไรเงี้ยครับเราก็เลยจะแบบถามว่าเออมันเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอ้
แล้วสุดท้ายเรามางอเขายังไงคะด้วยวิธีไหน
อืม
ก็คุยกันแหละครับเหมือนปกติก็คือนั่งคุยกันมากกว่าว่า
อืม
เราไม่เข้าใจตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราทำอะไรเงี้ยกันมาคุยอย่างเงี้ยมาบ่อยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
อืม
เออ
อืม
คือมันไม่ใช่แบบเพิ่งเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมในระหว่างทางที่เราคบกันมาอะไรเงี้ยครับผมเรา
เออ
เออ
ก็เหมือนปรับความเข้าใจอะไรบางเรื่องที่มันเหมือนอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
จริงๆด้วยความที่เรามันสนิทกันมากมันอยู่ด้วยกันกันมากมันมีผลไหมกับตรงเนี้ยว่า
เออ
คือจริงๆผมว่าอาจจะเป็นเรื่องพอเรื่องของเวลาครับพอเราคบกันมานานขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมันก็อาจจะเรื่องบางเรื่องมันก็อาจจะต้องคุยกันให้เคลียร์มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับมันปล่อยผ่านไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ระยะทางไม่มีส่วนใช่ไหมพี่ก๊อต
ระยะทางเหรอครับจริงๆไม่มีผลนะเพราะว่าเขาเองก็เหมือนบ้านเขาอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็กลับบ้านเป็นช่วงๆอยู่แล้วแต่ว่าช่วงไหนมีงานมีถ่ายอะไรเงี้ยผมเขาก็ไม่ได้กลับอะไรเงี้ยครับเราก็เจอกันบ่อยอยู่อะไรเงี้ย
เออ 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 มันจะคือพอหลังจากเคลียร์กันแล้วคือมันจะไม่เกิดปัญหาเดิมซ้ำอีกแล้วใช่ไหมเรื่องงอนเรื่องเดิม
เออไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับผมใช่
จริงๆมันมีเปิด
เออ
งอนเล่นๆแหละครับ
ใจหรือมีการให้ คำอะไรมันสัญญาก็อะไรอยู่เปิดใจคุยกันไหมว่าเออต่อไปมันมีอะไรจะต้องเคลียร์กันต้องคุยกันหรือว่า
จริงๆอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราคุยกันตลอดอยู่แล้วครับผมเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรามันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็คือเราก็ต้องคุยกันปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อย่างตอนนั้นที่มีข่าวว่าแบบพอจะเลิกกันอย่างเงี้ยเนาะคนก็แบบว่าเป็นห่วงว่าอุ้ยไม่อยากให้เลิกกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
เลยเราได้เห็นกระแสนั้น
ใช่ คือจริงๆก็เห็นครับก็แอบตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าณตอนนั้นเราก็เหมือนด้วยความที่ยุ่งๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม อืม
ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบ
ได้อยู่นะ
ให้คนที่ตามเราเห็นว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นไรนะเพราะเขายังไม่ได้กลับมาอะไรเงี้ยครับผมแต่พอกลับมามันก็คือก็ไม่มีอะไรครับเราก็ถ่ายรูปลงให้คนจะได้ใจชื้นว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบมันมีปัญหาหนักนะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาไม่ได้อยู่กรุงเทพพอดีด้วย
เออ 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 อืม อ๋อ
อะไรประมาณนั้นครับ
กลายเป็นว่าแบบชาวเน็ตเขาก็แบบเป็น
เออ
เป็นห่วง
ด้อมพวกเราไปเลยแบบรักมากไม่อยากให้เลิกกันเลยอะไร
ใช่ ใช่ใช่ก็ขอบคุณชาวเน็ตด้วยนะครับผมก็
มันกดดันไหม
อะไรนะครับ
เพราะเขาคาดหวังไว้แบบว่าอย่าเลิกกันนะ
มีกดดันไหม
ก็ไม่นะครับจริงๆเราก็พวกเราก็ดีใจครับผมที่มีคนชื่นชอบพวกเราสองคนอะไรเงี้ยเพราะเนี่ยทุกวันนี้เราก็กลับมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมแบบไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็ออกงานเหมือนขายของเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นครับผมใช่
เออ ขายของเหมือนเดิม เออ วันนี้ก็คือยังทำขายของด้วยกันอยู่เนาะทำทางเลย
ก็ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปครับมันก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆอะไรเงี้ยครับผมเราก็อยากให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
เออ เออแต่เรื่องธุรกิจไม่มีขัดแย้งกันไม่มีทะเลาะกันเรื่องธุรกิจเนอะ
คือจริงๆเหมือนหลายคนบอกนะว่าถ้าทำธุรกิจกับแฟนอะไรเงี้ย
จะตีกัน
อืม
มันอาจจะตีกัน
เออ
นะครับได้ยินมาเยอะมากๆหลายๆคนก็บอกแต่จริงๆของเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพราะว่าผมว่าด้วยความที่ผมอาจจะไม่ได้มีหัวธุรกิจมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะมีหัวธุรกิจมากกว่าผมอะไรเงี้ยผมจะเป็นสาย
อืม อ่า
support มากกว่า
อ่า
คือเราจะเน้นเหมือนแบบ สาย content ไหมทำประมาณนั้นประมาณนี้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนไกด์ตรงนี้แต่ว่าเรื่องbusiness
อ่า เออ
ต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเขาที่ดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
แล้วเราแชร์ทุกอย่างเท่ากันอะไรเงี้ยมันเลยผมว่ามันเลยไม่มีปัญหาตรงนี้ครับ
อืม
อย่างพอมันเริ่มกลับมาแล้วมันมองถึงอนาคตมากแค่ไหนกับ
เออ
จริงๆผมพวกเราก็มองกันตลอดนะครับเราก็เรื่อยๆกับความสัมพันธ์นะครับแล้วก็คือจริงๆช่วงนี้มันด้วยความที่ อายุมันก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่เราต้องเหมือนเขาเรียกอะไร
อืม
เก็บเงินทำงานไปเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่าครับแต่ถามว่าอนาคตมองไหมก็แน่นอนนะครับ
อืม
แล้วมีคุยประเด็นนี้บ้างหรือยัง
มองอยู่แล้ว โอ้คุยกันตลอด
โห
<laughs> คุยกันตลอดคุยกันตลอดคือหมายถึงว่า
เออ
คุยเพื่อเตรียมตัวกันมากกว่าครับว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นยังไงตอนนี้เราพร้อมแค่ไหนความมั่นคงของเราเพียงพอไหมอะไรประมาณ
เออเออ เออ
ไป
นั้นครับผม
เออ
ถึงคุยเรื่องแต่งงานอ่ะนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นื
อ ม
ก็พี่ถามเรื่องแต่งงานหรือเปล่า
ใช่
เออก็หมายความว่าอัปเดตความพร้อมกันตลอดใช่ไหมว่า
ใช่ใช่คือคุยกันตลอดผมว่าคิดด้วยความที่ตัวเขาอะครับเขาเหมือนรู้สึกว่า
อืม
อยาก เขาเรียกว่าอะไร
มี
มี
ใกล้
ครอบครัว
ครอบครัว
เอออะไรประมาณนั้นแต่เราก็บอกเออตอนเนี้ยพวกเราสองคนมันก็ยังอยู่ใน part ของการทำงาน
เออ เออ อืม
ที่มันต้องแบบต้องทำไปสักพักหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่า
อ๋อ
ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับทุกอย่างในทุกด้าน
แต่งแน่นอน
ก็แน่นอนอะไรประมาณนั้น
เอออีกสักกี่ปีพี่กรณ์เราถึงจะพร้อม
โอ้ยเรื่องเวลาผมไม่อยากไกด์ไม่อยากแบบพูดเลยเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชมทางบ้าน
เออ อ่า
จะถาม
อ่าเออเออ
ว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นเดี๋ยว
อ่าอ่า ทวงสัญญา
ใช่ใช่ก็คือเอาผมเอาเป็นว่าถ้าเราพร้อมนะครับเดี๋ยว
เออ
ผมคิดว่าทุกคนก็คงเห็นแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ขอแบบเวลาเก็บเงินทำงานไปเรื่อยๆก่อนยังมีเรื่องแบบเขาเรียกอะไร
เออ
passion บางอย่างที่ยังอยากทำกันอยู่ทั้งสองคนนะครับ
อืม
จะเก็บเยอะเท่าไหร่ละเงินน่ะ
อ่า โอ้ยกี่ล้านดีเรียกเยอะเหรอ
ก็ ขนาดนั้นหรอครับก็เรื่อยๆครับ
อืม
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
จริงๆพอผู้หญิงเขามีความตั้งเป้าเขาอยากแต่งงานด้วยความเป็นผู้ชายมันกดดันมันแบบต้องทำให้ได้
อืม
จริงๆ
ไหม
จริงๆก็ไม่หรอกครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์เรา
อืม ค่ะ
นะที่ก็ต้อง ถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องไปแบบใช้ชีวิตมีครอบครัวแต่งงานอะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับก็เลยไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเท่าไหร่ครับผม
อืม อืม อ่าโอเคค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณ
ครับ